เมื่อพูดถึงการทำบุญ เชื่อกันว่าชาวพุทธแทบทุกคน คงพอเข้าใจกันอยู่แล้วว่าการทำบุญคืออะไร และคงมีภาพในใจเช่น ตักบาตรถวายภัตตาหารให้พระ การปล่อยปลา ให้อาหารปลา ทำบุญบริจาค และอีกมากมายผุดขึ้นมาในใจ ทั้งนี้ในบรรดาการทำบุญทั้งหลายที่ว่ามา การทำบุญแบบไหนที่ได้อานิสงส์แรงได้บุญมาก การทำบุญหมายถึงการประกอบให้ความดีเกิดขึ้น ซึ่งความดีตรงข้ามกับคำว่าบาป หากเราจะทำบุญให้ได้บุญมาก ได้อานิสงส์แรง ทำทานให้ได้บุญมาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ทำบุญทำทานต้องยึดหลักบริสุทธิ์สามประการได้แก่ วัตถุบริสุทธิ์ คือทรัพย์ที่เรานำมาทำทานนั้น ได้มาด้วยความถูกต้อง ไม่ได้ทุจริตฉ้อโกงมา สอง เจตนาบริสุทธิ์ คือ ตัวเราคือผู้ให้ทาน ต้องมีศรัทธาเต็มเปี่ยมทั้งก่อนให้ ขณะให้ และหลังให้ ก็ระลึกนึกถึงด้วยความปลื้มใจ สาม บุคคลบริสุทธิ์ คือ บุคคลผู้รับทานเป็นผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์ มีคุณธรรมสูงเท่าใด เราก็จะได้บุญมากไปตามส่วนนั้นด้วย ท่านจึงเปรียบพระภิกษุว่าเป็นเหมือนเนื้อนาบุญของโลก เราเองไปทำนาบนเนื้อนาดี ข้าวก็ย่อมออกมาเต็มรวง ส่งผลให้ได้รับผลตอบแทนเป็นจำนวนมาก แต่ถ้าเป็นนาดอนแห้งแล้งไม่มีปุ๋ย ก็ย่อมได้รับผลเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เป็นต้น ในพระไตรปิฎกได้ระบุวิธีการทำบุญไว้สามประการด้วยกัน ได้แก่ ทานมัยหรือการให้ทาน หมายถึงการสละ การมอบ การบริจาคสิ่งต่างๆ ให้กับผู้อื่นหรือแก่สัตว์อื่น ไม่ว่าจะเป็นทำบุญเลี้ยงพระ การตักบาตร ถวายสังฆทาน การบริจาคเงิน สินทรัพย์ การทำโรงทาน การบริจาคอาหาร เป็นต้น สอง ศีลมัย หรือการถือศีล หมายถึงการประพฤติปฏิบัติตน ให้อยู่ในศีล ไม่ว่าจะเป็นศีลห้า ศีลแปด หรือการถือศีลของพระสงฆ์ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ สาม ภาวนามัย หรือการเจริญภาวนา หมายถึงการฝึกอบรมและขัดเกลาจิตใจของตัวเอง ให้ใสสะอาดยิ่งขึ้น อาจทำผ่านการสวดมนต์ การเจริญสมาธิ การเจริญวิปัสสนา หรือการมองโลกตามความเป็นจริง การทำบุญทั้งสามข้อข้างต้น ถือเป็นเสาหลักของการทำบุญในพระพุทธศาสนา เรียงจากการทำบุญที่ทำได้ง่ายไปยาก โดยเป้าหมายของการทำบุญนั้น คือการขัดเกลาจิตใจให้สะอาด เพื่อให้ได้ปัญญา ที่จะใช้ให้หลุดพ้นจากทุกข์ หรือเข้าถึงนิพพาน อันเป็นเป้าหมายสูงสุดของชาวพุทธนั่นเอง นอกจากการทำบุญ ทาน ศีล สมาธิแล้ว ในคัมภีร์สุมังคละวิลาสินี อัฏฐกถาสังคีติสูตร ยังได้ขยายความเกี่ยวกับวิธีทำบุญเพิ่มเติม เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุสิบ มีดังนี้ หนึ่ง การให้ทาน หมายถึงการเผื่อแผ่แบ่งปันสินทรัพย์ ข้าวของเครื่องใช้ หรือสิ่งอื่นใดให้กับผู้อื่น เช่น การตักบาตร การถวายสังฆทาน การให้ทานกับผู้อื่น การเลี้ยงอาหารผู้อื่น การบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้อื่น สอง การรักษาศีล หมายถึงการประพฤติตนให้อยู่ในศีลหรือข้อบัญญัติทางศาสนาที่กำหนด ให้เราสำรวมกายและวาจา ไม่ให้ไปเบียดเบียนผู้อื่น หรือสิ่งมีชีวิตอื่น สาม การภาวนา หมายถึงการมุ่งฝึกฝนจิตใจให้เกิดปัญญา สามารถทำได้หลากหลายวิธีเช่น การนั่งสมาธิ การวิปัสสนา การมองและพิจารณาโลกตามความเป็นจริง การสวดมนต์เพื่อน้อมนำจิตใจของเราไปสู่สิ่งที่เป็นมงคล สี่ การอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ว่าจะเป็นการอ่อนน้อมต่อผู้อาวุโส ต่อผู้มีคุณธรรม รวมไปถึงการให้เกียรติ ให้ความเคารพต่อผู้อื่น ก็ถือเป็นการทำบุญอีกอย่างหนึ่ง เช่นเดียวกัน เพราะการอ่อนน้อมถ่อมตน คือการขัดฝึก ประพฤติตนและการขัดเกลาจิตใจเช่นกัน ห้า การขวนขวายช่วยทำในกิจที่ชอบ หมายถึงกระตือรือร้นที่จะช่วยเหลือผู้อื่นหรือสังคม เช่น ช่วยถือของ ช่วยเพื่อนทำงาน ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน ช่วยสอดส่องดูแลบ้านของเพื่อนเมื่อยามเพื่อนไม่อยู่ ช่วยทำงานต่างๆในงานเลี้ยงพระ บุญข้อนี้คล้ายกับการทำทานามัย ช่วยให้เกิดความรัก ความเมตตา และความสามัคคีขึ้นได้ หก การให้ผู้อื่นมาร่วมทำบุญกับเรา หมายถึงการชวนหรือเปิดโอกาสให้ผู้อื่นได้มาร่วมทำบุญกับกิจกรรมที่เราทำอยู่ เช่น ชวนให้มาร่วมทำบุญเลี้ยงพระเพล เปิดโอกาสให้คนร่วมทำบุญกฐิน ทอดผ้าป่า รวมไปถึงการบอกบุญให้ผู้อื่นได้ร่วมยินดีหรือร่วมอนุโมทนาด้วย เจ็ด การอนุโมทนาส่วนบุญ หมายถึงการร่วมยินดีในการทำความดี หรือบุญที่ผู้อื่นได้ทำไป รู้สึกชื่นชมยินดีตาม ไม่คิดอิจฉาในความดีของผู้อื่น ก็ช่วยให้อิ่มใจอิ่มบุญไปด้วย แปด การฟังธรรม เป็นวิธีการทำบุญเพื่อเพิ่มพูนความรู้และปัญญา เพื่อที่จะพ้นทุกข์ ทั้งนี้ไม่จำเป็นต้องไปวัดเพื่อฟังเทศนาเท่านั้น การฟังธรรมยังสามารถทำได้ที่บ้าน ผ่านการฟังธรรมเทศนาบนอินเทอร์เน็ต เทปเสียง การอ่านหนังสือธรรมะ รวมไปถึงการเสวนาธรรมกับผู้อื่น เก้า การแสดงธรรม หมายถึงการให้ข้อคิด หลักธรรม ทั้งนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นการพูดถึงเพียงหลักธรรมตามพระไตรปิฎกเท่านั้น อาจเป็นการแบ่งปันวิธีคิด วิธีจัดการกับปัญหาต่างๆในชีวิตประจำวัน เพื่อช่วยให้ผู้ฟังได้สติปัญญาในการก้าวผ่านความทุกข์ สิบ การทำความเห็นให้ถูกต้อง หรือการไม่ถือทิฏฐิ ไม่เอาความเห็นของตนเป็นใหญ่ ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น รับฟังและมองสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง ไม่เจือปนไปด้วยอคติ หรือความลำเอียง ทั้งจากความชอบหรือความเกลียด จากวิธีการทำบุญทั้งหมด สิบ ข้อ จะเห็นได้ว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้สินทรัพย์ในการทำบุญเลยก็ได้ การทำบุญสามารถทำได้ง่าย ไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย ยกตัวอย่างเช่น การอ่อนน้อมถ่อมตน การทำความเห็นให้ถูกต้อง ที่สามารถทำได้ในทันที โดยไม่ต้องใช้เงินหรือเวลา แม้เป็นคนยากก็สามารถทำบุญได้เช่นกัน ทั้งนี้การทำบุญไม่ได้มีระบุค่าของการทำบุญไว้ว่า ทำอะไรทำอย่างไรได้บุญมากกว่ากัน เพราะเป้าหมายของการทำบุญคือ การชำระจิตใจให้ปราศจากความเศร้าหมอง ดังนั้นการทำบุญอย่างหนึ่งที่เชื่อว่าได้บุญมากที่สุดคือ การทำสมาธิหรือภาวนามัย ดังพระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า แม้จะได้อุปสมบทเป็นภิกษุรักษาศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อไม่เคยขาด ไม่ด่างพร้อยมานานถึงร้อยปี ก็ยังได้บุญกุศลน้อยกว่าผู้ที่ทำสมาธิเพียงให้จิตสงบนานเพียงชั่วไก่กระพือปีก ช้างกระดิกหู เปรียบเทียบถึงบุญจากการทำสมาธิ ยิ่งใหญ่กว่าการถือศีลของเพศบรรพชิต เพราะนอกจากการทำสมาธิจะช่วยขัดเกลาให้จิตใจใสบริสุทธิ์ การทำสมาธิยังช่วยให้จิตเป็นกำลัง เพื่อที่จะมองโลกตามความเป็นจริงหรือได้ปัญญาที่จะพ้นไปจากทุกข์นั่นเอง สิ่งที่สำคัญในการทำบุญคือ จิตใจของผู้ทำบุญที่มีความเลื่อมใสศรัทธา และต้องกล่อมเกลาจิตใจให้ใสสะอาด พ้นจากทุกข์ ดังที่ว่าจิตเป็นบุญเป็นกุศล จะทำอะไรก็ย่อมได้บุญได้กุศล ไม่ว่าจะตักบาตรพระทำบุญบริจาคให้กับผู้ยากไร้ ปล่อยปลา บริจาคพวงหรีด หรือสวดมนต์นั่งสมาธิ หากตั้งจิตถูกอานิสงส์ก็แรงอย่างแน่นอน ช่องธรรมวิถีหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เมื่อคุณผู้ฟังกัลยาณมิตร ได้เข้าใจในวิธีการทำบุญที่ถูกต้องแล้ว จะสามารถส่งผลให้ทุกท่านมีความร่มเย็นเป็นสุข พ้นจากทุกข์โศกโรคภัย ด้วยประการทั้งปวง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องธรรมวิถีของเราด้วยนะคะ ธรรมะสวัสดีค่ะ